คำว่าสันติสุขเป็นคำปกติในภาษาส่วนใหญ่ ผู้คนอาจพูดถึงสนธิสัญญาสันติภาพ หรือช่วงเวลาแห่งความสันติสุข ซึ่งหมายถึงการไม่มีสงคราม และในพระคัมภีร์คำว่าสันติสุขอาจหมายถึงการปราศจากความขัดแย้ง แต่ก็ยังชี้ไปถึงการดำรงอยู่ของบางสิ่งที่ดีกว่า ในพันธสัญญาเดิมนั้นคำภาษาฮิบรูที่แปลว่าสันติสุข คือคำว่าชาโลม และคำภาษากรีกในพันธสัญญาใหม่ คือคำว่าไอเรเน ความหมายพื้นฐานที่สุดของคำว่าชาโลม คือความสมบูรณ์หรือความครบถ้วน คำนี้อาจใช้เพื่อกล่าวถึงก้อนหินที่มีลักษณะสมบูรณ์ปราศจากรอยแตก คำนี้อาจยังหมายถึงกำแพงหินที่ไร้ช่องโหว่ ไม่มีอิฐสักก้อนขาดหายไป คำว่าชาโลมหมายถึงบางสิ่งที่ซับซ้อนมีรายละเอียดหรือชิ้นส่วนมากมาย แต่อยู่ในสภาพที่ครบถ้วนสมบูรณ์ โยบกล่าวว่าเต็นท์ของเขานั้นอยู่ในสถานะชาโลม เพราะเขานับฝูงสัตว์ของเขาและพบว่าไม่มีสักตัวที่ขาดหายไปเลย นี่เองทำให้คำว่าชาโลมถูกใช้เพื่อหมายถึงความอยู่ดีมีสุขของบุคคลหนึ่ง เช่นตอนที่ดาวิดไปเยี่ยมพี่ๆของเขาในสนามรบ เขาก็ถามถึงชาโลมของพวกพี่ๆ แนวคิดหลักคือว่าชีวิตนั้นซับซ้อนเต็มไปด้วยสิ่งที่ผันแปร ความสัมพันธ์ และสถานการณ์ต่างๆ และเมื่ออะไรบางอย่างในชีวิตไม่อยู่ในร่องในรอย หรือขาดหายไป ชาโลมของคุณก็พังทลายลง ชีวิตก็ไม่ครบถ้วนอีกต่อไป ชีวิตต้องรับการฟื้นฟู อันที่จริงแล้ว ความหมายของคำว่าชาโลมเมื่อถูกใช้ในลักษณะคำกริยาก็คือ การนำชาโลมมา หรือการทำให้สมบูรณ์ หรือการฟื้นฟู โซโลมอนนำชาโลมมายังพระวิหารเมื่อเขาสร้างพระวิหารสำเร็จ หรือหากสัตว์ตัวหนึ่งทำให้ทุ่งนาของเพื่อนบ้านคุณเสียหายโดยไม่ตั้งใจ คุณจะชาโลมเขาด้วยการจ่ายชดเชยอย่างครบสมบูรณ์ในสิ่งที่เขาสูญเสียไป คุณนำสิ่งที่ขาดหายไปและรื้อฟื้นสิ่งนั้นกลับไปให้ครบถ้วน เช่นเดียวกับความสัมพันธ์ทั้งหลายของมนุษย์ ในพระธรรมสุภาษิต การคืนดีและการรักษาความสัมพันธ์ที่แตกร้าว คือการนำชาโลมมา และเมื่อสองอาณาจักรที่เป็นศัตรูกันสร้างชาโลมในพระคัมภีร์ ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาหยุดรบกันเท่านั้น แต่ยังหมายความว่าพวกเขายังร่วมมือกันทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ของกันและกัน สภาพชาโลมนี้คือสิ่งที่บรรดากษัตริย์อิสราเอลควรจะพยายามสร้าง แต่ก็แทบไม่เกิดขึ้น ดังนั้นผู้เผยพระวจนะอิสยาห์จึงมองไปยังกษัตริย์ในอนาคต ไปยังเจ้าชายแห่งชาโลม และการปกครองของเจ้าชายนี้ก็จะนำชาโลมที่ไม่สิ้นสุดมา เป็นช่วงเวลาที่พระเจ้าจะทำพันธสัญญาแห่งชาโลมกับประชากรของพระองค์ ทำให้สิ่งที่ผิดพลาดกลับเป็นสิ่งถูกต้อง และรักษาสิ่งที่แตกสลาย นี่คือเหตุผลที่การบังเกิดของพระเยซูในพันธสัญญาใหม่จึงถูกประกาศว่าเป็นการมาถึงของไอเรเน จำได้ไหม คำนี้คือคำกรีกที่ใช้กับสันติสุข พระเยซูมาเพื่อมอบสันติสุขของพระองค์ให้กับผู้อื่น เหมือนที่พระองค์บอกกับสาวกของพระองค์ว่าเรามอบสันติสุขแก่พวกท่าน เหล่าอัครทูตกล่าวว่า พระเยซูสร้างสันติสุขระหว่างมนุษย์ผู้ยุ่งเหยิงวุ่นวายกับพระเจ้าเมื่อทรงสิ้นพระชนม์และเป็นขึ้นจากตาย แนวคิดนี้ก็คือว่าพระองค์ฟื้นฟูความสัมพันธ์อันแตกร้าวระหว่างมนุษย์กับพระผู้สร้างของพวกเขา ให้ความสัมพันธ์นั้นครบถ้วนสมบูรณ์ นี่เป็นเหตุผลที่อัครทูตเปาโลกล่าวว่า พระเยซูเป็นไอเรเนของเรา พระองค์เป็นมนุษย์ที่ครบถ้วนสมบูรณ์ตามแบบที่เราถูกสร้างให้เป็น แต่ล้มเหลวที่จะเป็น และบัดนี้พระองค์มอบชีวิตของพระองค์เป็นของขวัญให้กับเรา นี่หมายความว่าเดี๋ยวนี้เหล่าสาวกของพระเยซูจึงถูกเรียกให้สร้างสันติ เปาโลแนะนำคริสตจักรท้องถิ่นให้รักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ผ่านทางพันธะแห่งสันติสุข ซึ่งจำเป็นจะต้องมีความถ่อมใจ ความอดทน และอดกลั้นต่อกันและกันในความรัก การเป็นประชากรแห่งสันติสุขนั้นหมายถึงการมีส่วนในชีวิตของพระเยซู ผู้ทำให้ทุกสิ่งในสวรรค์และโลกคืนดีกัน หรือฟื้นสันติสุขผ่านทางความตาย และการเป็นขึ้นจากตายของพระองค์ ดังนั้นแล้วต้องทำอะไรมากมายเพื่อให้เกิดสันติสุขขึ้น สันติสุขไม่ใช่เพียงแค่การปราศจากความขัดแย้งเท่านั้น สันติสุขแท้เรียกร้องให้รื้อฟื้นสิ่งที่แตกหักจนครบถ้วนสมบูรณ์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในชีวิต ในความสัมพันธ์ หรือในโลกของเรา และนั่นคือแนวคิดเรื่องสันติสุขอันลึกซึ้งในพระคัมภีร์